กลับเข้าไปมีอะไร
บอกมึงเล่นโน้ตไปหน่อย อีก
อ่า
ติดอันนี้
อ่าอ่า
ท้ายมือ
ตรงเนี้ยต้องบากลงไปหน่อยตรงตานะ
เดี๋ยวดิเอาทีละข้าง
หน่อยแล้วก็ได้แค่นี้
พอแล้วมั้งเนี่ย
พอ
เดี๋ยวจะเอานี้
ใช่ถ้านายกเขาจะให้พี่ไป ตอนนี้คือดู
พอเลย
เดี๋ยว
งานนิดนึง
เนี่ยเมื่อกี้พังตะกี้ตุ่มมาตรงนี้
เนี่ยนะเห็นนะในกระพังอยู่แล้วนะ
เนี่ย
อ่าเมื่อกี้เองนะ
ใกล้เลยนะไอ้บ้าน
ถ้ามันพุ่งไปนั้นฮะ
นั่นแหละพอดีน้ำมันแทงพอดี
ตา สองก็ปีกกลาง
นั่นอย่างนี้
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้พอมีระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นตลิ่งก็จะเริ่มพัง เป็นระยะระยะ นะครับ เพราะปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าทุ่งบางบานตรงนี้เป็นทุ่งรับน้ำจริงๆนะฮะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างชาวบ้านเนี่ยต้องคอยเตรียมพร้อมเรื่องเรือเรื่องความเป็นอยู่ของชายคลองนะฮะ แล้วก็ตลอดจนในทุ่งนาก็ต้องเตรียมเรื่องการเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาว่าน้ำจะมาไหมจะต้องมีการระบายน้ำไหมของทุ่งบางบาน ฮะตลอดจนชาวบ้านเนี่ยเป็นห่วงว่าถ้าเกิดมีน้ำเยอะจริงๆจะท่วมไหมแล้วท่วมแล้วในทางเทศบาลเองก็มีการเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ข้างต้นอยู่แล้วนะครับ
น้ำมันมาเขาเตรียมเรือเตรียมแพไว้
ฮะ
เอาบิณฑบาต
เหรอ แล้วนี่เตรียมมาทำมากี่ลำแล้วเรือเนี่ย
เนี่ยลำนี้แหละเมื่อวาน
ลำแรก
นี่ลำแรก
ฮะ
ถ่ายมานี่หน่อยถ่าย
แล้วเราพายเรือแล้วซ่อมเรือเนี่ยเราพายไม่กลัวเลยน้ำเชี่ยวๆอย่างเงี้ย
ไม่กลัวเคยมันทุกปีอ่ะ
นะ
มันอย่างนี้ทุกปี
นะ
คือเป็นกิจวัตรประจำวัน
ใช่
วัดประจำวัน
ที่อำเภอบางบานนี่ ที่หลวงพ่ออยู่นี่เป็นท่วมทุกปีไหม
ต้องอยู่วังกลาง
ตามตรงเนี้ยหน้าวัดนี่ท่วมหมดแต่ไม่ท่วมแต่ในวัดอ่ะในวัดเพราะมีคันกั้น โคกไม่ท่วมทุกปีตั้งแต่ปี38มาก็ไม่ท่วมมาตลอดแต่ว่าข้างนอกนี่ท่วมหมดเลยนะศาลานี่รวมมิตรอ่ะ รวมมิตรตรงชายล่างนี่นะ
แล้วนี่เตรียมตัวมากี่วันละทำเรือ
เนี่ยเพิ่ง
มาวันแรก
เพิ่งมาวันนี้เนี่ย
เห็นระดับน้ำผิดปกติ
ตรงนกยกนกยกนกยก นี่เรื่องไหนดอกได้หา ปูเดี๋ยวนี้มันยังกันลวด
อ่อนนะ
อ่อน
ไอ้ไม้ตัวล่างมันมีตะปูอยู่
ไม่รู้แต่นี่ใหญ่หน่อยตัวนี้ทำลงนี่ก็เอาไปอย่างอื่น
ท้องเสียไปนอน
ไม่มีคนดูแล
เห็นแบบเดินแบบ
แล้วยาเยอะก็แพง
ไปส่งไป
แล้วเวลาจ้างเขาทำเนี่ย
มีผู้ใหญ่บ้าน
พี่ไปอยู่
ได้
เขาก็ไม่กล้าทำอีก
บริการทั่ว
บอกว่ากลัวทำไม่ถูกใจ
ทุกข์ใจไหมป้า
ทุก
เรื่องน้ำ
จ้ะกลัวท่วมบ้านอย่างเดียวท่วมไปถึงไม่ว่า ย้ายท่วมพื้นบ้านกลัวจริงๆบอกเลย
คือบ้านเราไงคือต้องมีการเตรียมการเบื้องต้นว่าจะต้องขยับขยายอะไรต้นไม้ต้นอะไรอะไรที่เคย
เรียกผู้ใหญ่มันมา
ใช่
ช่วย ผ่าน2 คืน ตอนแรกก็เพิ่งอยู่ตะพานยาวโน่นนะ
ฮะ
กลับมาครึ่งนี่แล้ว
เหรอ
จะไปทุกข์ยังไงอะ
อีกไม่มากเลยเนี่ยวาวฝาก
ถ้าคืนหนึ่งจริงก็โหกล้วยก้อยโอ้ย
แล้วนี่เก็บข้าวเก็บของยังไงเนี่ย
ก็เตรียมหนีเลยล่ะ เดี๋ยวมาเอาไม่ทัน
ไหนได้เก็บกองหน้าเหรอ
ไม่รู้ละเตรียม
เตรียมหนี
เตรียมก็เตรียมนี่แหละนะ
อ๋อ
ไอ้นี่เก็บขนมไหม
ไม่ต้องนะ
เก็บก็เตรียมว่า เดี๋ยวเพื่อนกลับมาก็นั่งมองอยู่ น้ำมาก็จะวานลูกมาจะยกเตียงนี้ขึ้นตรงโน้นเตรียมเอาถ่านขึ้นโน้นขึ้นนี่เตรียมทุกอย่าง ก็ทำไปตามเด็กให้ลูกช่วยมา
ที่อำเภอบางบาลนี่ท่วมทุกปีใช่ไหม
ก็ทุกปีจ้ะ
ที่แล้วน้องทะเลมา
ปีก่อนมันเยอะไง และปีกายน้อยหน่อยปีกายท่วมแค่ ท่วมพื้นนี้นะ
ฮะ
ตู้อะไรต้องห้า
อีกปีน้ำมาก็ท่วมบ้านใหม่ปลูกใหม่ก็ท่วมไปแล้ว
อ๋อ